สวัสดีครับ วันนี้ครับมาพบกับผมครับ J HERO AUTO CAR อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผม J HERO AUTO CAR มาพร้อมกับรถนะครับ Honda Civic 1.8 EAS คันนี้ Airbag ABS 4 ล้อสีขาวปี 2012 นะครับอ่ะใครหาอยู่ลองมาดูกันนะครับเผื่อชอบมาดูกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็มาขายนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ คันนี้ครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วทะเบียนสวยๆแบบนี้เลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อย มีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับ ใครหาอยู่บอกเลยว่าไม่ควรพลาด กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะครับ สเกิร์ตด้านข้างมีให้เรียบร้อย กันสาดด้านบนมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังมาพร้อมกับสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับอย่างที่บอกไปชุดแต่งรอบคันนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้2จุดนะครับ เครื่องยนต์ 1.8 i-VTEC สัญลักษณ์โลโก้ Civic มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ใครหาอยู่บอกเลยไม่ควรพลาดได้ยางใหม่ด้วย รถแบรนด์ยอดนิยมสีขาวแบบนี้นะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนอ่ะด้านนอกสภาพประมาณนี้แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าสภาพนี้ที่เห็นไปอาจจะมีริ้วรอย อาจจะมีแบบร่องรอยบ้างเล็กน้อยนี่คือรถการใช้งานจริงๆนะครับ ใครอยากเห็นรถก่อนเก็บงานนี่เลยครับ สภาพเป็นแบบนี้นะครับ เก็บงานก็คือเราเก็บสีให้ใหม่สวยงามแน่นอนนะครับ อันนี้คือสภาพจริง ๆนะครับของตัวรถนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าภายในรถคันนี้จะเป็นยังไงบ้างจะสวยไหมไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ผมได้อยู่นะครับ ภายในรถเจ้า Honda Civic นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่าว่าภายในคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้ครับเป็นเบาะหนังนะครับ ภายในสีครีมหรือสีเบจนั่นเองนะครับ เป็นแอร์แบ็กคู่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับ นะครับ เก๊ะตรงกลางนะครับ ไม่มีหักไม่มีแตกอะไรทั้งสิ้นนะครับ มี book service มาให้เรียบร้อย แต่อยู่ทางด้านในออฟฟิศของทางออฟฟิศเรานะครับแอร์นะครับตรงกลางนะครับเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ เป็นตัวเลขดิจิตอลปรับองศาได้นะครับ CD นะครับมีมาให้เรียบร้อย วิทยุ FM รองรับเรียบร้อย มีบลูทูธมาให้เรียบร้อยครับนะครับ คอนโซลนะครับตรงกลางนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีนะครับที่วางแก้วน้ำมาให้เรียบร้อยพลาสติกมีมาให้ครบแบบนี้ ไม่หักใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับเบรกมือนะครับ เก๊ะตรงกลางใส่สัมภาระได้นะครับ พร้อมทั้งกับเลื่อนมาเป็นที่เท้าแขนได้นะครับ มีมาให้เรียบร้อย ส่วนด้านคนขับนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นนะครับควบคุมนะครับ วิทยุอีกฝั่งหนึ่งคือ cruise control นะครับ คือปรับนะครับ ควบคุมคันเร่งนะครับเวลาเดินทางไกลๆก็สามารถใช้ cruise control ได้ นะครับพวงมาลัยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ไม่มีลอกไม่มีร่อนหุ้มหนังนะครับ พวงมาลัยตัว E จะเป็นพวงมาลัยหนังแบบนี้เลยนะครับ มีรอยเย็บเดินได้สวยๆแบบนี้เลย นี่คือพวงมาลัยแท้รถคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่นะครับ 272,000 กิโลนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 220,000ขอโทษทีครับ 271,353 กิโลหรือ 272,000 กิโลก็ได้ครับ ตีไปเลขกลมๆแบบนี้เลยนะครับ รถสวยไมล์แท้เข้าศูนย์นะครับ สามารถเช็คประวัติ service ศูนย์ต่อได้เลยนะครับคอนโซลเป็นคอนโซลแบบหน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว มีจอ command มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ เบาะที่บังแดดนะครับยังไม่มีแตกไม่มีหักนะครับพลาสติกนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ ค่อนข้างที่จะ 100%นะครับ สื่อถึงอะไรสื่อถึงรถคันนี้ครับ มีการใช้งานมา เลขไมล์อาจจะดูเหมือนเยอะนะครับ อาจจะดูเหมือนใช้งานหนักแต่รถใช้งานหนักแบบทนุถนอม เช่นรถเข้าศูนย์เนาะอันนี้เราไม่ต้องห่วงกันแล้วนะครับ เพราะว่ารถ service ศูนย์เนี่ยคือจะมีประวัติในการใช้งานนะครับ <coughs> เป็นรถไมล์แท้เอาง่ายๆนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวโดนย้อมแมวหรือกอไมล์ทั้งสิ้นนะครับเนี่ยดูนะครับรถไมล์207,000นะครับ ดูสภาพนะครับสภาพนี่เกือบ ผมให้นะ ผมมองด้วยตาเปล่าให้เลย 90% นะทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับเนี่ยไม่มีแตกเลยนะครับเนี่ยปกติพลาสติกพวกนี้ถ้ารถ200,000ไมล์200,000ขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่แตกหักหมดแล้ว อันนี้ยังอยู่ครบสภาพเนี่ยครับยังสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีไฟส่องแผนที่มาให้เรียบร้อยนะครับ นะครับเบาะเบอะนั่งสบายนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ นะครับประมาณนี้นะครับด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือรถไมล์272,000 กิโลแต่รถสวยสะอาดอย่างนี้นะครับ ดูแลรักษาดีแบบนี้รถสวยรถไมล์เยอะแต่รถเข้าศูนย์ผมไม่กลัวนะบอกแบบนี้นะครับผมขายลูกค้าผมขายรถไมล์เยอะเนี่ยขายหลายคันแล้วลูกค้าชอบมากเพราะว่ารถมีการ service ศูนย์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาเปลี่ยนตามระยะเนี่ยซื้อไปแทบจะไม่ได้ใช้เลยเพราะรถ200,000 กว่าเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแล้วแหละแล้วเขาเปลี่ยน service ศูนย์หมดเพราะฉะนั้นน่ะแทบจะได้เหมือนรถใหม่ไปใช้อ่ะนะครับนึกออกไหมเพราะว่าลูกค้าดูแลมาดีอะเนาะคือเราไปดูแลต่อคือรถดูแลมาดีแล้วแค่ดูแลต่อให้มันดีเหมือนเดิมมันก็ยังอยู่กับเราได้อีกยาวๆนะครับก็ฝากไว้นะใครกำลังมองหาอยู่นะครับ นะครับเลขไมล์ก็บางคนอาจจะมองเลขไมล์เยอะเลขไมล์แบบโอ้ยไมล์เยอะอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมนะผมทำรถนะ รถ10กว่าปีรถ10ปีแล้วกันตีนะปี2013ปีนี้ปี2023รถ10ปีตกปีละ 20,000 กว่าโลก็ถือว่า พอสมควรนะแต่ว่าไม่ได้ถือว่าเยอะมากถ้าเยอะมากต้องปีนึง30,000 กว่าโล 40,000 โลนั่นถือว่าเยอะมากอันนี้ก็ถือว่ากลางๆนะรถใช้งานนะครับรถคันเดียวในบ้านรถใช้งานอย่างเงี้ย เลขไมล์ขนาดเนี้ยปีละ 20,000 กว่าโลก็ถือว่าปกตินะครับตกซะ ปีนึงก็วิ่งเดือนนึงวิ่งประมาณ 2,000 กว่าโลนะครับก็เป็นรถวิ่งปกตินะถ้าเกิดมองในมุมมองผมนะครับก็รถไม่ได้จอดนะเขาไม่ได้ซื้อมาจอดเขาซื้อมาใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือไมล์แท้ๆแต่ว่าคนที่ซื้อไปต้องรับตัวเลขไมล์ให้ได้นะครับถ้าเกิดรับไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องการแบบ ไม่แท้ไม่อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยรถเข้าศูนย์เงี้ยมีหลักฐานยืนยันนะท่านไม่ต้องกลัวว่ารถท่านจะโดนย้อมแมวหรือกอไม้ทั้งสิ้นเพราะว่าเรามีหลักฐานยืนยันแล้วกันนะครับขอไม่พูดพาดพิงถึงอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วกันก็พูดตามสไตล์ที่เราให้ความรู้ลูกค้านะครับ ประมาณนี้นะใครรับได้ก็คุยกันนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูนะครับที่นั่งด้านหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับจะนั่งสะดวกสบายไหมนะครับไปดูกันดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้นะผมก็ได้มาอยู่นะครับที่นั่งนะครับแถวที่2คือตอนด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับที่นั่งด้านหลังนะครับก็สะดวกสบายอยู่แล้วครับ headroom legroom นะครับตามสไตล์ Civic คือรถเขายาวๆอยู่แล้วนะครับออกแบบมาเนี่ยคือนั่งได้สะดวกสบายอยู่แล้วนะครับรถเขาเป็นรถขนาดไซส์กลางเนาะต้องบอกแบบนี้ นะครับ กระจกครับกระจกหลังเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับคือกระจกรอบคันนะครับฝ้าด้านบนสวยงามมีที่โขนนะครับให้เรียบร้อยมีที่เกี่ยวเสื้อมาให้เรียบร้อยนะครับ นะครับพนักแขนพนักพิงนะครับมีมาให้เรียบร้อยมีที่วางแก้วน้ำมาให้2ใบนะครับมีที่ใส่สัมภาระด้านข้างประตูมาให้อีกด้วยนะครับเดินทางไกลนะครับผมชอบมากเลยตัวนี้เพราะว่ามันเท้าแขนได้มันนั่งได้สะดวกสบายมากกว่านะครับ นะครับก็คือส่วนใหญ่รถใหญ่ก็จะมีแบบนี้แหละรถไซส์กลางไซส์ใหญ่ก็จะมีที่เท้าแขนมาให้เรียบร้อยอันนี้ผมให้ผ่านเลยนะเพราะผมชอบนะครับส่วนนะครับที่ดันหัวนะครับคือพนักบิงเนี่ยพนักพิงเนี่ยพนักไอหัวหมอนเนี่ยดันหัวไหมไม่ดันครับนะครับนั่งปกตินะครับสบายนะครับ headroom นะครับเหลือๆนะ legroom นะครับอย่างที่บอกไปว่านั่งสะดวกสบายแล้วตามสไตล์รถใหญ่นะครับเขาก็เป็นรถกึ่งไซส์ใหญ่ไซส์กลางจะขยับไปใหญ่แล้วนะครับไม่ใช่รถเล็กแนวพวกอีโก้คาร์แล้วนะครับอ่ะ ประมาณนี้ด้านหลังไม่ค่อยมีอะไรมากนะพามาชมกันนะครับส่วนด้านข้างนะครับเป็นหนังนะครับบุนวมนะครับดูสวยงามสะอาดตาอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับภายในปะเดี๋ยวเราไปดูด้านโครงสร้างกันบ้างดีกว่าเช่นฝากระโปรงด้านหลังกับฝากระโปรงด้านหน้าและเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถคันนี้โครงสร้างจะเป็นยังไงบ้างเครื่องยนต์จะเป็นยังไงบ้างน่าใช้จริงๆไหมไปดูกันครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราได้อยู่นะครับตอนท้ายนะครับของเจ้า Honda Civic สีขาวนะครับคันนี้เรียบร้อยปะไปดูกันหน่อยนะครับว่าโครงสร้างเป็นยังไงบ้างตากล้องแผ่นเลยครับนะครับปีกซ้ายปีกขวาเดิมนะครับรางน้ำเม็ดอาร์คซ้ายและขวายังอยู่ครบๆเลยนะครับยังอยู่ครบๆเลยนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับฝากระโปรงด้านท้ายเดิมๆเลยนะครับฝากระโปรงด้านท้ายเดิมๆเลยนะครับรถนะครับชิ้นงานต่างๆเดิมนะครับปีกเปิกนะครับให้ดูเดิมแน่นอนนะครับที่เก็บสัมภาระใหญ่กว้างขวางแบบนี้เลยนะครับใส่กระเป๋าได้หลายใบเลยนะครับ ส่วนนะครับซุ้มยางอะไหล่นะครับมีเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับโฟมพลาสติกต่างๆนะครับยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับไม่มีฉีกไม่มีหักใดๆทั้งสิ้นหรือหายใดๆทั้งสิ้นนะครับเซ็นเซอร์2จุดมีมาให้เรียบร้อยครับนะครับประมาณนี้นะท้ายรถไม่มีอะไรมากนะครับพามาดูด้านโครงสร้างนะครับกับ พวกยางอะไหล่ต่างๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆว่ายังอยู่ครบไหมเท่านั้นเองนะครับโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะก็โครงสร้างรถก็ประมาณนี้ครับนะครับเดิมๆก็ดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับถ้ารถเดิมไม่มีอะไรมากอยู่แล้วนะครับไม่รู้จะบอกอะไรนะเพราะว่ารถมันเดิมๆแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับโครงสร้างด้านหน้ากันบ้างนะครับด้านห้องเครื่องว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะสวยไหมนะครับหลังสวยและหน้าจะสวยไหมไปดูหน้ากันดีกว่าครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ได้เปิดกระโปรงไว้รอท่านผู้ชมเรียบร้อยตากล้องมาถ่ายกันหน่อยนะครับอ้าวมานะครับเริ่มนะครับจากแก้มนะครับด้านขวานะครับ น็อตนะครับนั่งบ่าทุกตัวนะครับน็อตเดิมๆนะครับคานหน้ากลมนะครับน็อตคานไม่มีแกะนะครับเม็ดไข่ปลาคานอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับแก้มซ้ายเดิมๆไม่มีแกะนะครับรถสวยเลยนะครับบอกได้เลยนะครับสติกเกอร์นะครับอยู่ครบนะครับสติกเกอร์มก.โรงงานนะครับอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับนี่คือฝาเดิมๆนะครับโรงงานนะครับรูกลมนะครับไม่มีเคาะหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับรับประกันได้นะครับ ส่วนห้องเครื่อง นะครับมาดูครับซีลนะครับ ด้านขวาเดิมๆแบบนี้เลยเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คต้องดูครบๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายนะครับเม็ดอาร์คจะต้องอยู่ครบๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับห้องเครื่องสวยมาเดี๋ยว ให้ตากล้องถ่ายเครื่องให้ดูหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องนะครับแห้งๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีแกะไม่มีเปิดเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับรับประกันได้เลยนะครับ ยางนะครับเนี่ยครับพวกยางรองนะครับเนี่ยยางยังใหม่ๆเลยลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะบอกได้เลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนเนี่ยยางยังใหม่อยู่เลยนะครับยางนี่คือยางอะไรยางก็คือแท่นเครื่องแท่นเกียร์นั่นเองนะครับเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับใครได้ไปคุ้มแน่นอนปะเดี๋ยวผมพานะครับไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่า เครื่องแน่นครับสตาร์ทชิ่งหนึ่งติดนะครับเครื่องยนต์แน่นๆแบบนี้เลยนะใครหาอยู่บอกเลยไม่ควรพลาดอ่ะเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าคนฟังเสียงเครื่องออกฟังแค่นี้ก็รู้แล้วครับเพราะว่าให้ฟังนี่คืออะไรเสียงเครื่องเดินนิ่งเงียบไหมนะครับเครื่องยนต์เป็นไงบ้างนิ่งเงียบไหมนะครับ นะครับไม่มีสะดุดเดินดีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงนะครับก้านน้ำมันเครื่องให้ดูหน่อยซิว่ามีไอสวนออกมาไหมหรือมีน้ำมันเครื่องกระเด็นสวนออกมาบ้างไหมอ่ะดูครับ นะครับน่าเห็นไหมไม่มีนะครับไม่มีนะอย่างที่บอกไปว่ารถเข้าศูนย์ครับดูแลดีถึงแน่นอนนะผมรับประกันได้เลยนะรถคันนี้ดูแลดีแน่นอน 100% ครับเนี่ยเครื่องยังแน่นอยู่เลยนะครับ สุดยอดเลยนะผมได้ยืนเนี่ยฟัง เนี่ยเครื่องเดินดีครับไม่มีสะอึกไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับใครหาอยู่นะครับรับรองได้ไม่ควรพลาดนะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปรถคันนี้ท้ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกหนึ่งทีครับ โอเคครับก็จบไปแล้วครับกับการพามาชมมารีวิวเจ้า Honda Civic 1.8 EAS นะครับ Airbag ABS 4 ล้อคันนี้นะครับดิส4ล้อนะครับนะครับปี 2013 นะครับเครื่องยนต์ 1,800 นะรถสวยน่าใช้สีขาวแบรนด์ยอดนิยมแบบนี้เลยริ้วรอยเดี๋ยวเราจัดการเก็บรายละเอียดให้นี่คือรถ ก่อนที่จะปรับสภาพนั่นเองนะครับถ้าปรับสภาพแล้วสวยกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ว่าถ่ายให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างจะสนใจเยอะอยากดูตัวจริงอยากดูวิดีโอกันเยอะมากนะก็เลยขอถ่ายวิดีโอให้ดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวปรับสภาพเราจัดการให้นะครับอย่างที่บอกไปรถคันนี้เลขไมล์นะครับจุดอ่อนก็คือเลขไมล์ 272,000 กิโลบางคนมองว่าไมล์เยอะแต่สำหรับผมแล้วนะครับเลขไมล์ 272,000 กิโลแต่รถเข้าศูนย์เนี่ยผมมองก็เลยว่าเลขไมล์ไม่เยอะคือเยอะเยอะในระดับหนึ่งแต่รถดูแลดีดูแลถึงเลขไมล์แท้ๆใครชอบเลขไมล์แท้เนี่ย ไม่ควรพลาดนะคันนี้มี iCare มาให้อีก2 เดือนด้วยนะครับ iCare คือสามารถเข้าศูนย์ Honda ได้นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะเข้าที่คูบอลมั้งนะครับลูกค้าซื้อไว้ที่คูบอลสามารถเข้าได้ฟรีค่าแรงนะครับ ฟรีค่าแรงสามารถ service ต่อได้เลย ถามว่าเลขไมล์272,000 กิโลเยอะไหมตกปีหนึ่ง20,000 กว่าโลตกเป็นเดือนเดือนละ 2,000 กว่าโลนะครับเดือนละ 2,000 กว่าโลตีซาอาทิตย์หนึ่งประมาณ500 กว่าโลไม่ถือว่าเยอะนะแล้วรถเนาะซื้อมานะครับคนซื้อรถมาก็ต้องใช้งานรถไม่ได้จอดนะครับใครที่ไม่ชอบรถจอดชอบรถวิ่งเนี่ยนี่เลยนะครับรถวิ่งใช้งานตลอดเพราะฉะนั้น รถไม่มีปัญหาครับเขาเลยใช้งานได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้นะครับว่ารถดีแน่นอนเพราะลูกค้าใช้งานตลอดวิ่งตลอดก็ดูแลรักษาดีเข้าสู่ตลอดนะครับรถก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นรถเนี่ยเหมือนไม่เยอะแต่รถมันดีตรงที่มันเข้าศูนย์แล้วก็เขาเปลี่ยนตามระยะเพราะฉะนั้นนะรถดูแลมาดีอยู่แล้วเนี่ย ลูกค้าแค่ซื้อไปแล้วก็ไปดูแลต่อให้มันดี นะครับดีเหมือนเดิมนะครับก็คือดูแลต่อเนี่ยก็คือจบแล้วนะครับรถที่เข้าศูนย์นี่คือเสน่ห์ของมันนะครับรถไม่เยอะแต่รถเข้าศูนย์ไม่ไมล์แท้นะครับใครที่ชอบรถไมล์แท้ไม่ชอบรถกับเลขไมล์มาอะไรมาก็ดูรถที่มีไมล์ศูนย์แบบเนี้ยส่วนใหญ่ก็คือรถไมล์แท้อยู่แล้วนะครับที่เข้าศูนย์นะครับต้องบอกแบบนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ศูนย์ออนไลน์นะครับเช็ค Top Serve กันได้หมดนะครับทั่วถึงหมดทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับเข้าศูนย์ไหนก็รู้เลขไมล์จริงๆของรถได้เลยนะเพราะฉะนั้น ของเรานะครับไมล์เยอะขายไมล์เยอะไมล์น้อยขายไมล์น้อยอย่างที่ผมเคยย้ำๆไปหลายคลิปนะครับอ่ะฝากไว้ประมาณนี้นะครับคันนี้เราเสนอราคาขายอยู่ที่ 379,000 บาทครับนะครับเราเสนอราคาขายคันนี้อยู่ที่ 379,000 บาทมีประวัติมีเครดิตจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับคันนี้ราคากลางอยู่ 450,000 นะครับจริงๆแล้วเขาขายกันอยู่ประมาณ 400,000 ต้นๆ 390,000 390,000 401,000 402,000 ประมาณนี้ครับราคาจริงๆต้อง 390,000 ขึ้นไปเราขายแค่ 379 นะครับเพราะว่าอะไร ไมล์มันเยอะนะบางคนแบบไมล์ผมก็รู้นะว่าไมล์มันค่อนข้างเยอะแต่ว่ารถมันเข้าศูนย์มันก็มีข้อดีแหละรถไมล์มันเยอะเราก็หล่นราคาลงมาให้มันเหลือ379เพราะฉะนั้นไปดูในท้องตลาดได้เลยว่าราคา379เนี่ยเป็นราคาที่ถูกแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาขายกัน399 419 429เขาจะขายขึ้นไปมา39 4แสนขึ้นไปอ่ะราคาขายจริงๆอ่ะตั้งอ่ะเขาขายที่400,000ขึ้นไปนะครับเพราะมันจัดได้ถึง450,000อย่างที่บอกไปคันนี้เราขายอยู่แค่ 379,000 บาทถูกลงมาประมาณ 30,000 นะครับ 3-4 หมื่นบาทแล้วนะครับผมบอกกันเลยแล้วฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับท่านแทบจะไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องใช้เงินออกรถอะไรเลยครับฟรีดาวเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทเดียวนะครับใครที่หาอยู่ก็ฝากนะเจ้า Honda Civic คันนี้ไว้พินิจพิจารณาสักคันหนึ่งแล้วกันนะครับ นะครับชอบรถไมล์แท้ชอบรถสวยๆชอบรถสีขาวชอบชุดแต่งครบๆก็คันนี้เลยนะครับเจ้า Honda Civic ยังไงก็ฝากน้อง Civic สีขาวคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเรานิดนึงนะสำหรับวันนี้ผมเจ HERO AUTO CAR คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าสำหรับวันนี้ผมกับเจ้า Honda Civic 1.8 E AS ABS 4 ล้อคันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าใครสนใจรีบทักมาเลยนะครับผมว่าอยู่ไม่นานแน่นอนราคานี้ราคาดีแบบนี้รถสวยแบบนี้สีขาวแบบนี้นะครับรีบเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ